ค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้เช้าวันจันทร์นะคะ
หลังจากออกกำลังกายเดินเสร็จไปเล่นห้อยหัวเสร็จอะไรเสร็จก็มาเจอพรรคพวกครับ พี่ชายผมครับนี่ก็พี่ชายผมครับ
สวัสดีค่ะ
เฮียสกลครับ
เฮียสกลนะคะ
ครับ อันนี้อยู่อนุบาลรุ่นเดียวกันหมดเลยครับ
โอเคค่ะทั้งหมดเลยนะคะ
ครับอนุบาลครับ
อ๋ ออนุบาลเหรอคะ
ปีหนึ่งปีสอง
อันนี้ปีศาจครับ นี่พวกเราอนุบาลนะ
ปีสองปีสามปีสาม
เห็นไหมคะ
ครับปีศาจ
เพื่อนๆพี่เด๋อที่สวนหลวงร.9 สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลย
ครับ นี่ป๋าผมครับเฮียหุยครับดูพุง
อ๋อเฮียหุย
ดูพุง
ค่ะ ค่ะ
ป๋ากูวันนี้ไม่ได้ซักเลยซื้อมาได้สงกรานต์
โอเค
แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตลาดด้วยครับ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยว พาไปเที่ยวตลาดด้วยพี่โอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพรวมกันนิดนึงนะคะ
ทุกวัน เตี้ยเจ้าไอติม
ไปเลยไปซื้อไอติมเลย
เตี้ยเจ้าไอติม
นี่ เขาจะเอาไอติมผมเป็นซื้อไอติมผมเด็ก